องค์การบริหารส่วนตำบลปากแรด นำทีมโดยนายสำรวมใจซื่อ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแรด คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และเจ้าหน้าที่ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่าน เข้าร่วมงานสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสระน้ำหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลปากแรด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลปากแรด อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ร่วมชมและเชียร์การประกวดนางนพมาศ การประกวดกระทงประดิษฐ์ ประเภทสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ จากวัสดุธรรมชาติ การแสดงดนตรีของเด็กและเยาวชน เพลิดเพลินกับการแสดงพลุไฟ แสง สีเสียง และยังมีอื่นๆอีกมากมาย ขอเชิญชวนผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน แต่งกายด้วยชุดผ้าไทย มาร่วมงานสืบสานประเพณีวันลอยกระทง กับองค์การบริหารส่วนตำบลปากแรด และยังมีรางวัลการแต่งกายสวยงาม ให้กับผู้เข้าร่วมภายในงานอีกด้วย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook หรือเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนตำบลปากแรด
หรือโทร ศูนย์สามสอง สองสองหนึ่ง หกแปดสาม
ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานกันเยอะๆนะจ๊ะ